สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้แอดภาพพี่น้องมาอยู่ที่วัดดงหน้าเพิ่นนะครับก็มาติดตามตัวเลขของเซียนแกนแล้วก็มาติดตามตัวเลขของอาจารย์นะครับ ซึ่งมามื้อนี้ ให้ว่าเป็นความบังเอิญนะครับแล้วก็คือเป็นประเด็นที่แอดกำลังสินำเสนอสู่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสได้รับรู้รับชมต่อไปนี้แหละครับ คืออาจารย์เพิ่นพาทีมงานเขามาขอเลขขอเบอร์ครับขออยู่ต้นแม่ตะเคียนนะครับ ช่วงที่ลูบแป้งนะครับ เพิ่นเอาแป้งมาลูบ หลังจากที่ลูบแป้งนะครับ ได้มีใบหน้าปรากฏขึ้นครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ซึ่งก็มี หลักฐานยืนยันโดยมีภาพนะครับ อยู่ในคลิปพ่อพี่น้องก็เข้าไปเบิ้งนะครับ ว่าในคลิปนะเป็นความจริงบ่ผู้ใดเห็นจังไดก็คอมเมนต์มาครับพ่อพี่น้องครับให้ว่าเห็นใบหน้านั้นก็พากันวิ่งกันป้าลาบเลยครับพ่อพี่น้องครับ วิ่งออกไปหากุฏิพระอาจารย์พุ่นครับ วิ่งออกไปทางนอกพุ่นครับ แต่ว่ามื้อนี้แอดก็มาพิสูจน์ว่า เพิ่นมาเอาเลขต้นตะเคียน ยืนต้นนะครับต้นตะเคียนยังเปลี่ยนๆอยู่นะครับนี่นะ เพิ่นมาเอาเลขอยู่นี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ตัวเลขอยู่ แต่ว่าในช่วงที่หลังจากที่ลูบแป้งได้ตัวเลขยังเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่า กล้องของโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายติดใบหน้านะครับ อของ ใบหน้านึงนะครับ แต่ว่าหัง กลับหัวลงนะครับพ่อพี่น้องผมก็ได้สังเกตแล้วล่ะอยู่ในภาพคล้ายๆกับลักษณะหน้าตา ของคนอีหลีครับก็มีการหันหน้าลงนะครับ แต่ว่าตัวเลขอะเพิ่นก็ได้สิบห้าแล้วครับ ตัวเลขแต่ว่าอ่า สิบปากเว้ากับพ่อทอตาเห็นนะครับแอดก็เลยเข้ามามือนี้ก็เลยมาอ่าเบิ่งนะครับมาพิสูจน์แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็สิไปเว้าฟังคำเว้าคำจาจากอาจารย์นะครับ ว่าอาจารย์เพิ่นเว้าจังไดในช่วงลักษณะที่เห็นในช่วงที่ได้วิ่งป่าลาบนี่เป็นจังไดกันแน่ครับ นี่ครับพ่อพี่น้องครับ ช่วงเพิ่นท่าเพิ่นก็ท่าอยู่นี่แหละครับนี่ครับ ช่วงเพิ่นท่านะครับ ผู้ใดเห็นเป็นหยังนะครับ เพิ่นท่าเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าอาจารย์เห็นเป็นหนึ่งหา อ่าเพิ่นก็เห็นเป็นหนึ่งหาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดแต่ว่าคำเว้าคำจาช่วงที่เพิ่นเห็นเป็นใบคล้ายๆ ลักษณะใบนากับหัวหอยลงมา อ่าอยู่ในโทรศัพท์นะครับ สิเป็นจังใดนั่นเขาก็ต้องไปคุยไปเว้าไปคุยกันกับอาจารย์ ว่าเห็นในช่วงใดอ่าผู้ใดเป็นผู้เห็นผู้ใดเป็นผู้ถ่ายติดนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจไว้นะครับพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทั้งช่องครับ เหตุการณ์ที่เป็นจังไดต่อไปนะครับ เดี๋ยวจังไดเข้าไปติดตามในคลิปนะครับพ่อพี่น้องเห็นตัวใดกันนี่ละครับมองที่เพื่อนมาเอาเมื่อวานนี้นะครับพ่อพี่น้องเห็นตัวใดได้โชคได้ชัยหลายท่านหลายคนเพิ่งก็ได้โชคได้ชัยได้นำชุดอของแม่ตะเคียนมาถวายแล้วก็มีผ้าเจ็ดสีมาถวายครับเพิ่นได้โชคได้ชัยจากทั้งนี้อยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นที่แอดมาเมื่อนี้ก็คือ เห็นว่าเห็นใบหน้านะครับ หลังจากที่อ่าเพิ่นมาถากแล้วก็ท่าเลขอ่าท่าท่าแป้งนะครับท่าแป้งขอโทษนะครับอ่าท่าแป้งได้เลขได้เบอร์แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็เลยถ่ายรูปถ่ายรูปก็ปรากฏเห็นใบหน้ามากับพากันแตกเลยครับ วิ่งกันป่าลาวเลยครับอ่าเอาจังไดก็ เดี๋ยวตามแอดมาครับเดี๋ยวสิพาไปเว้ากันครับอาจารย์ครับว่าที่เพิ่นสิว่าว่าจังใดแล้วตัวเลขที่เพิ่นเห็นเป็นตัวใดครับ เอฟ ซี ครับ
ใหญ่ ขนาดว่าทายอยู่ต้นไม้เด้ทายสิต้นไม้ซื่อ
ครับ
ก็ยังได้ไปเป็นบันไดตั้งเก้าขั้น
อืมก็สิเศร้าก็สิคือหม่องอยู่เพิ่นนี่ตัวที่
แล้ว แม่นแม่นแม่น
ที่จริงอะเริ่มเริ่มแรกอีหลีน่ะมื้อวานมีว่านเป็นจังไดค่อยได้เข้าไปอันต้นตะเคียน
เขาเมื่อวานนี่เนาะ
มื้อวาน ครับ
ก่อนสิสันเพลนี่เนี่ยคู่ก็เลยว่า มื้อนี้มันเป็นวันศีลเฮาเข้าไปหาต้นไม้ใหญ่เถาสัญญาคู่ส่วนก่อนเริ่มแรกได้นี่
โอ้ครับผม
ก็เลยว่าเอ้า ไปก็ไปตัวเนี่ยคู่ก็เลยวางซิ
ครับ ครับ
เริ่มแรกก่อนจะเข้าไปมาเนี่ยไปก็ไปตัวเนี่ยคู่ก็เลยว่าเอ้าขั้นไปเนี่ยก็ต้องเตรียมขันหาเขาไปขอเพิ่นนำได้ยคู่ห้อยเอาปานนั้นหมูห้อยขันไปหาเพิ่นไม่ต้องขอความได้ยคู่ก็เลยวางซิ
ครับ
เออก็เลยเข้าไป ก็เลยหอบสาดหอบ หอบสาดถือมีดถือแป้งเข้าไปน้ำ
ครับ
เออแต่งขันหาเข้าไปพร้อมหาธูปเข้าไปน้ำสิบหกสิบเก้าดอกธูปสิบเก้าดอก
ครับ
ก็เลยเข้าไป <coughs> ถ้ากันย่างเข้าไปปุ๊บไปฮอดแล้วก็เลยจัดการปูสาดปูสาดแล้วก็เออจุดธูป
เขาเขาไปจะคนทั้งเบิดพอ
มันจะมีอยู่ผู้ชายมีมีโยมอยู่สี่
ครับ
แล้วก็มีพระอยู่สอง
อืม
มีมีหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อก็ไปเนี่ยคู่ก็ไป
ครับผมทั้งเบิดหก
น้ำวันแมน
ทั้งเบิดหก
จะมีอยู่หกแต่ว่าโยมนี่มี
ครับ
มีสี่
ครับ
โยมมีสี่ เป็นหก
พอดีเข้าไปแล้ว ผู้ใดเป็นผู้ขอบัดนี้เลข
ผมเป็นผู้ขอ
โอ้พ่อแกนเป็นผู้ขอ
แม่นเป็นผู้ขอเพราะว่าเคยขอเคยขอเคยหาเอาอยู่
ครับผม
ก็เลยแต่งขันหา ขอเพิ่น พอแต่งขันหาขอเพิ่นได้นั่นแล้วก็นั่งนั่งจับโทรศัพท์เออถ่ายเวลาผมบอกเวลาผมนั่นแต่งเฮ็ดหยังหยังเพื่อเราก็เอาโทรศัพท์ถ่ายน้ำก้น
ย่ายย่ายที่บ้านนี่
ย่าที่วานเพิ่นมาก็พอเพิ่นพ่อเพิ่นก็ไปน้ำเพื่อน
โอ้ ครับ
เพิ่นอยู่บ้านน้ำรอด
ครับ
บาดนี้ <coughs> ก็ได้จัดการแต่งขันหา ขอเพิ่น ก็เลยเว่าเป่าจะเข้ ตั้งนะโมเป่าจะเข้ขอเพิ่น
ครับ
ขอแล้วแล้ว พอได้ว่าขอแล้วแล้ว พอได้เป่าจะเข้เรียวเรียบร้อยละเออเว่าเรียกให้เพิ่นมาเรียกให้เพิ่นมาคือให้เพิ่นมาให้เลข เลขท้ายข้างบนเลข สองตัวข้างล่างให้เพิ่นมาปล่อยให้
ครับผม ครับ
ยายผู้นั่งอยู่ทางหลังเลยว่าโอ้ยเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วว่าซั่นว่านี่นี่อยู่ในหน้าจอ
โอ
ของฉัน้นี่ว่าซั่น
ครับ
โอ้ยเพิ่นมานั่งอยู่ในหน้าจอของฉันนี่เห็นแล้วโอ้ขนชิงลุก
โอ
ขน้ชิงลุกขนชิงลุกว่าซั่นแล้วว่า
ในในหน้าจอโทรศัพท์ที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยอืมครับ
แม่นกำลังถ่าย เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วโอ้ขนชิงขนลุกว่าซั่นแล้วว่า
อืม
พอดีวางซั่นโอ้ยแม่นอีหลีมาหาข่อยแล้วผมหัวข่อยลุกข่อยผมก็กำหัวสิล่ะ เอ๊ะ ผมหัว ผมลุกตั้งสมลุกทั้งขนแขนก็ลุกแม่แม่นแม่นแม่นมาอีหลีมาอีหลีเลยวางสิ
<laughs> พ่อก็ได้ เออ
โอ้ยก็เรียกให้เพิ่นมาเนาะเพิ่นก็มาอีหลีแล้วเนาะมันเป็นวันศีลซ้ำเนาะหมู่บ้านวันศีล
อืม โอ้เมื่อวานวันศีลครับ
วันศีลไง พอดีมาก็เลย ว่าเพิ่นมาแล้วก็เออก็เลยเว้าเพิ่นแล้วก็จัดการขอ
ครับ
ขอเลขท้ายข้างบนสามตัวขอเลขล่างสองตัวให้เพิ่นมาชี้แนะแนวทาง
อืม
คือให้เพิ่นมาเขียนให้เห็น
ครับ
เห็นอย่างชัดเจนอย่าปิดอย่าบังลูกหลานอย่าอำอึงหนึ่งสองเด้อลูกหลานตีปัญหาบ่เป็น
ครับ
คันให้ก็ให้เป็นตัวเด่นเห็นชัดโลเด้อเห็นน้ำกันเด้อก็เลยวางสิ
ครับผม
อืม ยังไงก็ลูกหลานบ่มักเป็นปัญหาเด้อมักเป็นตัวตรงๆไปโลดคันสิให้ลูกให้หลานคันให้ลูกหลานถืออีหลีก็ได้ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง มาขอ น้ำเจ้าพ่อเจ้าพุ่มผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์หูแก้วตาใสนี่ละ
ครับ
ให้น้ำเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาปวดผายให้ลูกให้หลานแหน่ลูกหลานทุกอย่างก็เลยวางสิ
ครับผม
อืมมีอันตัวใดขันมันบ่แม่นก็อย่ามาตัวลูกตัวหลานเด้ออืมเทพบุตรเทวดานิมนต์ลงมาแล้วก็ เป็นสักขีพยานซอยกันขันมันบ่แม่นจริงก็อย่าเอามาให้ลูกหลานเห็น
ครับ
มานี่นี่ก็ต้องให้เห็นน้ำกัน
ครับ
ผู้ใดเห็นตัวใดก็ต้องเห็นน้ำกันเด้อว่าซั่น
อืม
พอดี พอดีปาแป้งลงไป ก็เลยเห็น
ครับ
เห็นเห็นเป็นหนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
แม่เลขสามตัว
อืม
เลขสองตัวเห็นหนึ่งห้า
เห็นเลขสองตัวเป็นหนึ่งห้า
แม่น บ้านนี่ เห็นเป็นหนึ่งหาไผกระเบื้องเห็นแล้วก็ว่าเป็นสัตว์เจนคักแล้ว
ครับ
อ้าวเห็นสัตว์คักแล้วบ่ เออท้ายเอาเบิ้งคักๆแล้วก็เห็นเบิ้งนับกันให้เห็นเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
อืมก็ว่าเบิ้งคักแล้วเอาเห็นคักแล้วว่าสั่น บ้านนี้ถ่ายคลิปออกมาแล้วแล้วถ่ายเบิ้งแล้วแล้ว บ้านนี้โอ้ยสั่น ออกหมอกมาเบิ้งข้างนอก มันเป็นบันไดเก้าขั้นไหม กับเป็นหัวเพิ่นน่ะอยู่เทิงอุโมงค์
อืม ครับ
มันจะไปเห็นเป็นหน้าเพิ่นเลยเป็นหูโบกตาเลยเป็นหูดังหูปาก
อืม โอ
มันอยู่อยู่เทิงเป็นเป็นอุโมงค์
้ ครับ
มันจะเป็นธรรมนะอยู่เทิงบันไดขึ้นไป
ครับ อืม
ตามอยู่หันมันก็บ่มีหยังแล้วเข้าไปก็บ่เห็นหยังแล้วแต่ว่าบัดท้ายออกมานี่มันอยู่หน้าจอเห็น
ครับ อืม
เห็นอย่างชัดเจนเลยล่ะ
ครับ
เนี่ยครู่ว่าโอ้ยเห็นคักเห็นเนี่ยคำมาตัวเองเห็นคัก
ครับ
อยู่หน้าหน้าโทรศัพท์เพิ่น
ครับ
ที่เพิ่นถ่ายไว้
ผมก็สิได้แปะให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่เพราะว่า
อืมอืม
มีภาพถ่ายภาพนั้นอยู่เดี๋ยวผมสิได้แปะให้เพิ่นเบิ่งอยู่
เออเออนั่นแหละ
ว่าเป็นจังได
ว่า เอฟ ซี ที่มาดูดูมาไทยเอาอยู่ดูดูนี่จะบ่เห็นแบบนั้นจักเทีย
บ่เห็นบ่เห็น
หัวแต่เห็นเมื่อวานนี่เมื่อวานเป็นวันศีลดับซ้ำ
<laughs> ครับ
เออเนี่ยคู่ส่วนก็เลยเข้าไปก็เลยว่า
อืม
กันไปเขาก็ต้องแต่งขันหาไปขอเพิ่นนำกันเข้าไปก็ต้องขอพร้อม
ครับ
ก็เลยว่าสิก็เลยไปก็ แต่จัดการเข้าไปแต่งขอ
อืม
ขอแล้วก็เลยเห็นเป็นนักสั้นละ ในบ้านนี้
เลขนี่เห็นเป็นตัวใดก็พอ
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
อืมแล้วก็สองตัวนั้นหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดกับหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งห้านี่ชัดเจนมากเลย
ครับ
เป็นหนึ่งห้านี่ชัดเจนมาก
อืม มันสิแม่นอีดีซะบ่เนาะ
อืม ขั้นมันเข่าหนึ่งหาเนี่ยมันต้องมาลางเด้ออืม
คันเขาหนึ่งหาตรงมาลาง
หนึ่งหา อืมมันมาลางบนมันจะบ่จะบ่มีหาบ่มีหนึ่ง
ครับ
บนมันจะไปเป็น มันจะไปเป็นแปดเป็นเก้าไปคนละบนมันจะไปเป็นหกเป็นแปดเป็นเก้าไปคนละ
ครับผม อืม
อืมบน
เอา
บนบนต้องต้องติดเก้าติดแปด
เป็นหยังกับ นั่นตัว
อืม
นะบัน ฮะนี่เด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเด้อ เบิ่งเด้อครับเด้อเลขที่ได้อยู่ต้นตะเคียน ที่เห็นหน้าตะเคียนนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะอ่านั่นพร้อมผมจะขออนุญาตแปะ ไอ้ภาพที่เพิ่นถ่ายติดไว้นำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ว่ามันเป็นยังไง
อ่าว่าที่เป็นจังไดนะครับกับจังไดเฮาก็ไปเบิ่งกันอยู่ในคลิป
อืม เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทีย
ครับผม
อืมภาพแบบนี้บ่เคยเห็นจักเทียแต่ปัด ที่ถูกมาหลายๆมาถ่ายเอาก็บ่เคยได้ยินบางสิ่จักเทีย พอดีเห็นยายนั่นว่าโอ้ยคนจริงลูกโอ้ยเพิ่นมาหาแล้วเห็นอยู่หน้าจอของฉันนี่อยู่หน้าจอของฉันเพิ่นนั่งอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นมาหาคักแล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ยแม่นอีหลีเขาขนหัวเพิ่นลูก
ครับ
ขนหัวบ่เคยเห็นหัวขนหัวลูกจักเทียไปเอาใส่กระซังจะบ่มีเลยจะบ่มีมาใกล้
ครับโอ้ มีเที่ยวนี่
มีเที่ยวนี้ขนหัวลูกตั้งสุกลงเลยแม่ขนจริงกับลูกลูกหัวลูกผมกำผมไว้
อืม แม่นแล้วบาดนี้ติ
เออแม่นแล้วแม่นแล้วมาอีหลีมาอีหลีซั่นแต่เก่าบ่เป็นจังซั่นแหม
อืม ครับ
อืมมีหมู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
แปลก นี่หมู่บ้านนี่ล่ะว่าเชิญเพิ่นมาเพิ่นก็มาอีหลีเพิ่นก็เพิ่นก็สิอยู่หั่นล่ะ
ครับ ครับ
เชิญเพิ่นมาเพิ่นมามันเป็นบันไดขึ้นคือจะเฮาอิฐบล็อกกอเป็นคันเป็นคันเห็นไหม
ครับครับ
อยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
อืม
แล้วก็เป็นรูปอุโมงค์เป็นรูปถ้ำนี่ไงแล้วก็
ครับ ครับ
เห็นเป็นหัวคนอยู่ทั้งทั้งถ้ำ
ครับ
อ่าจะเป็นสันเป็นผู้หญิง
นะ
เป็นผู้หญิงเนี่ยคู่ก็ว่าเป็นผู้หญิง
เนาะ ครับผม
เอาเอานี่แค่นี้
นี่ก็คือรูปปริศนาครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ ลองสังเกตเบื้องด้านบนนะครับ มุมบนนะครับ คล้ายๆกับมีหัวอีหยังกำลังสิย้อนลงมาครับพ่อแม่พี่น้อง อ่านี่ก็คือภาพปริศนาที่อ่าเพิ่นเก็บภาพได้แล้วแต่แอดกลับไปขอข้อมูลมาแล้วก็มาลงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าลองวิเคราะห์เบิ่งซอยกันแอดนำเสนอเพื่อให้อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณวิเคราะห์ลองคอมเมนต์มาครับเห็นคือกันบ่นะครับซึ่งนี่ละสาเหตุที่เขาเจ้าได้เรียนก็ได้อ่าบางที่จริงเท็จซ้ำใดก็แล้วแต่อ่าผู้ใดสิใช้วิจารณญาณนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในส่วนนี้ก็ได้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็คลิปหน้าเฮาสิมาพบมาพ้อกันใหม่นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนก็โชคดีมีชัยนะครับอ่าปราศจากปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดนี่ก็ได้เนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับทางช่องครับสวัสดีครับ